สู่ prephim Channel สวัสดีค่ะก็พบกับบุมนะคะอยู่ใน recap เพลงบักคนซั่วของ timethai นะคะก็คือเป็นการ cover แหละแต่คือจริงๆเพลงต้นฉบับเขาก็เพราะอยู่แล้วนะคะทุกคนแต่อันนี้บุมมาทำเพลงของทางไทยเพราะว่ามีความ อาร์ แอนด์ บี ผสมก็คือเขามา cover ล่าสุดลงมาเดือนที่แล้วบุมก็เลยทำก่อนนะคะเพราะว่าถ้าเพลงต้นฉบับจริงๆก็หกเดือนที่แล้วเอออย่างเงี้ยบุมก็เลยมาทำ cover นะคะไม่ว่าเพลงเมโลดี้การร้องจังหวะดนตรีมันส่งหมดเลยเนาะการร้องภาษาอีสานเข้ามาผสมผสานด้วยแล้วก็มีเพลงภาษาอังกฤษขึ้นมาแบบว่าเออคืนนี้เจอกันไหมอะไร I just wanna see you คือฉันต้องการแค่เจอเธออย่างเดียวเนี่ยคือมันผสมผสานได้หมดใครบอกว่าไทยบ้านภาษาอีสานไม่สามารถเข้ากับจังหวะดนตรีของภาคกลางได้ตีเลยนะคะดนตรีมันเข้าได้กับทุกจังหวะไม่ว่าจะเป็นดนตรีแบบไหนจังหวะแบบไหนนะบุมรู้สึกว่าเขาสามารถเอามาผสมผสานแล้วก็เปลี่ยนแปลงแบบนี้ได้เหมือนอย่างที่timethai ทำนะคะก็คือtimethai ทำก็คือเป็น feel อาร์ แอนด์ บี แล้วก็เป็นเท่ๆจากเพลงบักคนซั่วแบบถ่ายก็คือจะอยู่ในบ้านๆใช่ไหมแต่อันเนี้ยมาเหมือนฟังแซกโซโฟนฟัง folk song เอาแก้วเหล้ามาแล้วก็ร้องไปด้วยมีรอยสักที่แขนใส่เสื้อเชิ้ตร้องเพลงถือไมค์ตัวเดียวมัน perfect อะเออคือของต้นฉบับเขาก็ทำไว้ดีนะคะเฮ้ยแต่ช่วงเนี้ยมีนักร้องอะหลายคนที่เอาเพลงของอีสานเนี่ยมาทำเป็น อาร์ แอนด์ บี เยอะเหมือนกันนะเดี๋ยวนะมีคนนึงชื่ออะไรนะบุมจำไม่ได้อะบัวชมพูเหรอจำชื่อนักร้องคนนั้นไม่ได้เหมือนกันเคยเจอเขานะชื่ออะไรนะที่เป็นคนขาวๆอะที่เป็นแพ้ฝรั่งหน่อยอะเออบุมจำไม่ได้นั่นแหละค่ะเขาเอามาร้องนะคะร้องได้ดีร้องได้เพราะอย่างที่บอกคือเข้ากับดนตรีทุกแบบทุกแนวเลยนะเราได้ฟังความไพเราะไปแล้วนะคะไม่ว่าจะต้นฉบับหรือการ cover ก็เพราะหมดเลยนะคะแต่มันจะแค่คนละแนวอันนั้นก็คือจะเป็นเอ่ออยู่ทางภาคอีสานไปเลยส่วนทางนี้ก็คือจะเป็นหนีจากต่างจังหวัดย้ายเข้ามาเมืองกรุงอะไรอย่างเงี้ยนะคะมาฟังแบบนี้ให้ความรู้สึกคิดถึงบ้านนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวมาฟังเนื้อเพลงกันนะคะเดี๋ยวบุมจะพูดภาษาไทยแล้วกันเนาะเพราะว่าบุมก็ search หานะคะว่าแปลว่าอะไรนะคะทรงได้กินข้าวคั่วหัวหอมไหมนะเขาบอกว่าเหมือนจะได้กินข้าวคั่วหัวหอมเคยกินข้าวคั่วกันไหมข้าวคั่วหอมมันหอมจริงแบบว่าเอาคั่วกับกระทะบ้านบุมก็เป็นคือคั่วกับกระทะหอมอร่อยกินก็คือกึบเอาใส่กับน้ำพริกเอาใส่กับน้ำจิ้มแจ่วอย่างเงี้ยโอ้โหอร่อยนะคะตามกระแสลมแต่ไม่รู้กลิ่นมาจากไหนคือได้กลิ่นมาแล้วเฮ้ยมันอยู่ไหนวะเออเขาได้กลิ่นจากผู้ใดเอาบุญหรือว่าสิเป็นงานแต่งก็คือไม่รู้ว่าใครจัดงานบุญหรือว่าจะเป็นงานแต่งคือไม่รู้ใครอะว่าจะงานบุญหรืองานแต่งแต่ว่าเฮ้ยไปนะทุกงานไปไกลไม่รู้กูไปหมดทรงซิมีก้อยเส้นก้อยจุตามด้วยเหล้าขาวในยามแลงเหมือนจะมีก้อยเนื้อคนเหนือบุมก็มีนะก็ลาบเนื้อแหละเออลาบเนื้อบุมเคยกินเมื่อก่อนก่อนที่บุมจะไม่กินเนื้อนะบุมก็กินนะลาบเนื้อนะอ่ะแล้วก็มีซอยจุซอยจุบุมว่าทุกคนชอบหมดนะคะมันจะเป็นเหมือนเนื้อวัวสดๆทำมาไม่ไม่ปรุงสุกนั่นแหละก็มันก็คล้ายๆกันไหมก้อยเส้นก้อยจุไม่บุมไม่แน่ใจใครใครรู้ความแตกต่างยังไงมาบอกบุมหน่อยนะคะเออแล้วก็ตามด้วยเหล้าขาวในตอนเย็นโอ้โหบุมเคยให้วองกินเหล้าขาวตอนเย็นตอนที่บุมกลับบ้านเนาะเฮ้ยวองวองลองกินดูดิวองบอกว่ามันร้อนมันร้อนมากเลยค่ะเป๊กนึงอะตอนนั้นอะเออลองให้ลองนางดูเพราะว่าพานางไปเที่ยวบ้านใช่ปะแต่มันถูกจริงนะเหล้าขาวแต่ว่าเอาจริงก็คือมันก็มีความอันตรายหน่อยแหละเออนะไงกินอะไรก็ให้มันพอดีพอดีเนาะอย่ากินเยอะนะมันคือซีมีแหงคันได้จากโบซาวหนึ่งคือหมายถึงว่ามันก็จะดีหน่อยนะหากได้กินสักแก้วหนึ่งอะสักเป๊กหนึ่ง ญาติบูมอะลุงบูมที่เสียไปเนี่ยเขาแบบว่าเดินไปกินทุกวันทุกวันวันละแบบสิบบาทสิบบาทเป๊กนึงห้าบาทหรือสิบบาททุกวันพอกินแล้วมันมีแรงเว้ยมันจะไม่สั่นตอนแรกเขาสั่นมากเขาเป็น alcoholism แน่นอนแบบนั้นนะแต่สุดท้ายก็เสียชีวิตเพราะเหล้านะคะอย่างที่บอกคือกินอะไรให้มันพอดีอย่าไปแบบว่าตะบี้ตะบันขนาดนั้นนะกินให้พอแบบว่าเป็นกระสายพอนะคะย่างลัดทุ่งมาหาข้ามฟากอ่าเดินลัดทุ่งมาหานะจากทางทุ่งนาชั้นโน่นเนี่ยงานตรงไหนก็ไม่รู้งานทุ่งนาทุ่งนาก็อยู่นู่นแต่ก็เดินข้ามฟากมาเลยค่ะข้ามฟากมาเลยคือไกลแค่ไหนฉันก็ไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะจัดงานแต่งงานอลังการจนคิดว่างานบุญแจกข้าวคิดว่าเฮ้ยงานบุญแจกข้าวบอกกูไปดีกว่าอย่างงี้ว่าคือไม่สนแล้วแล้วเขาบอกขอให้ดูชัดๆหน่อยนะว่าทำไมเหมือนแฟนเราเอิมเขาก็คิดว่างานบุญแจกข้าวใช่ปะเขาก็เลยไปเพราะงานไหนเขาก็ไปหมดพอไปดูเขาเอ้ยทำไมมันคุ้นๆวะเอ้ามันคืองานแต่งแฟนเก่าเราเขาไม่ได้เชิญเราแล้วเป็นอะไรถึงหน้าด้านมาอันนี้คือบูมแปลจากใน เอ็ม วี ตัวจริงแอบร้องไห้ข้างเสารั้วบ้านงานนะเนาะลีไฮอยู่ข้างหลังรั้วบ้านงานเสียใจแหละแต่ว่าในในเรื่องนี้เขาเหมือนไม่ทำการทำงานแล้วนะคะใน เอ็ม วี ตัวจริงนะไม่ได้ทำการทำงานคนแก่ก็เรียกขวัญคือเรียกขวัญการแต่งงานนะเนาะและเปิดเพลงเสียงดังสนั่นบันไหวหูช่างน่าสนุกสนานมากก็งานแต่งงานเนาะแต่ตัวของตัวเจ้าของอะคือตัวเองเนี่ยแต่ร้องไห้อยู่ข้างเสาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบเป็นอะไรเราถึงต้องร้องไห้เจ็บเจียนตายมันไม่สนุกสนานคนอื่นเขาร้องคนอื่นเขาเฮฮาแต่เราคือร้องไห้เจ็บเจียนตายนะคะมันบอมวนแล้วเขาบอกว่าบางคนซั่วจังอ้ายคือไอคนชั่วแบบพี่เนี่ยมันเอาเรายาปาปิ้งเป็นใหญ่ก็โฟกัสแต่เรายาปาปิ้งเหล้ายามากกว่าโฟกัสตัวของแฟนนะคะเลยต้องเลิกกันแล้วทำให้เสียใจอะเนาะก็ต้องเลิกกันนะคะมันบ่เหมาะกับใครใครเนี่ยแต่ไปซอหาเซนเราคือหมายถึงว่ามันไม่เหมาะใครแต่ว่าดีแต่ไปเที่ยวหาเซนเหล้าอ่ะเอ้ยต่างจังหวัดก็คือบ้านบูมมาเป็นนะเฮ้ยเซ็นไว้ก่อนเซ็นไว้ก่อนบางคนติดทีแบบสี่ห้าร้อยแล้วมาจ่ายทีสิ้นเดือนให้ใครมาจ่ายคะให้เมียมาจ่ายค่ะให้ลูกมาจ่ายโคตรน่าสงสารเลยเอออย่าทำอย่าหาทำนาแบบเนี้ยบางคนซั่วจังอ้ายคู่ใดสิตาบอดมามั่วเมาว่าไอ้คนช่วยพี่ใครจะตาบอดมามาอยากได้มาหลงรักโอ้ยก็ตอนนั้นน่ะมีดีไว้แต่ว่าดันไปทิ้งเขาไงเพราะว่าเอาเอาเรายาปาปิ้งเป็นใหญ่ก็เป็นขี้ข้าเขาเราเซ็นเขาไว้บ่ทันใจคือไปเป็นขี้ข้าเขาไม่ได้เป็นเจ้าเจ้าคนในคนแต่รับจ้างอย่างเดียวอะไรประมาณนี้เนาะเซ็นเขาไว้ก็ไม่ทันจ่ายอยู่ดีเพราะว่าไม่มีลูกไม่มีเมียไม่มีครอบครัวมีแต่แบบตัวเองก็ไม่สามารถเซ็นจ่ายได้แต่อยากกินเหล้าอะนะคะนี่นะคะเดี๋ยวเพลงก็เป็นประมาณนี้ทุกคนนั่นแหละเราก็พูดถึงความรักนะคะว่าง่ายๆเลยคือมีอยู่แต่รักษาไว้ไม่ดีก็เลยต้องเสียคนรักไปนะคะคนรักขยันขนาดไหนแต่ว่าสุดท้ายเราไม่ยอมทำงานทำการมัวแต่กินเหล้านะคะมันเสียการเสียงานเสียทุกอย่างที่รอบข้างไปให้หมดไปหมดเลยนะคะแล้วคนรอบข้างเราก็เสียใจด้วยนะที่มันเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนั้นอะอะไรที่มันเกินไปหยุดให้มันพอดีพอดีดีกว่านะคะไม่ว่าจะการกินแอลกอฮอล์หรือต่างๆหรือการเที่ยวสังสรรค์นะคะเอออย่าให้ต้องเสียอะไรเลยดีกว่านะคะมีอะไรดีอยู่ก็รักษาไว้ให้ดีนะคะทุกคนโอเคค่ะบักคนซั่วของ timethai เวอร์ชันนี้นะคะคือเพราะละมุนฟัง folk song แบบหรูๆสูบซิก้าดื่มไวน์นะคะไปฟังกันเยอะๆนะคะใครอยากฟัง feel ธรรมะก็ไปของทิดเอมใครอยากฟัง feel folk song ก็ timethai นั่นเองคือเลิศโอเคบ๊ายบาย love you.